หนึ่งในความสุขที่คนไทยได้รับในรอบปีที่ผ่านมาก็คือ การที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถคว้าแชมป์ในหลายรายการ หลายฝ่ายกังวลว่าเราจะสามารถสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ๆมาเสริมทัพนักกีฬาไทยได้ทันหรือไม่ ซึ่ง PEA เห็นความสำคัญในจุดนี้ที่ต้องวางแผนระยะยาวแล้วก็ต่อเนื่อง จึงร่วมสนับสนุนการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนมาอย่างต่อเนื่อง ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
PEA สนับสนุนการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.ต่อเนื่อง หวังสร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลเลือดใหม่ป้อนทีมชาติ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์รองผู้ว่าการ PEA พร้อมด้วยนายสมชายใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และนายโยธินอารีการเลิศ ผู้อำนวยการบริษัทสยามสปอร์ตไลฟ์แถลงข่าวการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนกฟผ.ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชนรุ่นใหม่ๆด้วย ณ โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟฟรีนพระรามเก้า การชิงชัยในปีนี้แบ่งออกเป็น หก ภูมิภาค เจ็ด สนามการแข่งขัน คือภาคนครหลวง แข่งที่ยิมสอง มหาวิทยาลัยรามคำแหง ภาคกลางที่โรงเรียนสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรี ภาคเหนือที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่โรงเรียนภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ภาคใต้ที่สนามกีฬาจิรนครจังหวัดสงขลา และสนามที่ เจ็ด รอบชิงชนะเลิศที่โรงเรียนกรรณสูตรจังหวัดสุพรรณบุรี ทั้งนี้ในงานแถลงข่าวนายสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์รองผู้ว่าการ PEA ได้มอบเงินสนับสนุนการจัดการแข่งขันจำนวน ห้า ล้านบาท ให้กับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วย
PEA กับวอลเลย์บอลเนี่ยอยู่คู่กันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะฮะของเรานี่นอกจากที่ในแต่ละปีที่เราจะให้เงินสนับสนุนกับทางสมาคมปีละสิบล้านแล้วเนี่ย เรายังได้จัดกิจกรรมเป็น PEA Tournament สำหรับเยาวชนอีกปีละห้าล้าน ในการจัดการแข่งขันเพื่อให้ทางเยาวชนอายุ สิบแปด ปีเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความสามารถออกมานะครับ เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของทีมชาติในวันข้างหน้า เหมือนอย่างที่ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติปัจจุบันเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาที่ผ่าน PEA Tournament มาแทบทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับแชมป์เก่าในรายการนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเภททีมชาย คือโรงเรียนขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ประเภททีมหญิงคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีกรุงเทพ มาร่วมลุ้นกันว่าปีนี้ทั้งสองทีมจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่ หรือทีมใดจะล้มแชมป์ได้ต้องติดตาม